การวัดโอห์มรวมด้วยมัลติมิเตอร์แบบเข็มครับ อันดับแรกเราก็ตั้งย่านที่ อาร์ คูณสิบ ดูหน้าสเกลครับ ย่านวัดความต้านทานสเกลด้านบนครับ เข็มจะชี้ตรงเลยเลข ยี่สิบ ไปขีดหนึ่ง ก็คือเรานับขีดละสองครับ ก็เป็น ยี่สิบสอง ก็ ยี่สิบสอง เอามาคูณ สิบ ก็ออกมา สองร้อยยี่สิบ โอห์ม พัดลมตัวนี้โอห์มรวมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม อันนี้ผมวัดเปรียบเทียบกับมัลติดิจิตอลครับ เป็น สองร้อยยี่สิบสอง บวกลบได้นิดหน่อย ก็คือว่ามอเตอร์นี้ดี นี่คือค่าโอห์มรวมมอเตอร์ ยี่สิบสอง นิ้ว ผมก็จะวัดเปรียบเทียบระหว่างมัลติมิเตอร์เข็มแล้วก็มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอล การวัดด้วยมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลเนี้ยค่ามันก็จะละเอียดกว่ามัลติมิเตอร์แบบเข็ม แต่ว่าก็บวกลบได้นิดหน่อย อันนี้คือค่าโอห์มรวมของมอเตอร์ ยี่สิบสอง นิ้ว ตัวนี้มอเตอร์ใหญ่เลยครับ ค่ามันบวกลบได้นิดหน่อย